Hi, welcome to English for Reading Cards ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับการ เรียนสอนภาษาอังกฤษเพื่อการอ่านไพ่ทายดวงนะคะ ซึ่งไพ่ที่จะใช้ในรายการนี้ก็จะเป็นไพ่พรหมญาณนะคะ คิดค้นโดยอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกคราวที่แล้วครูพูดถึงปีนักษัตรปีขาลนะ so this uh, E P will be about the following year, which is the Year of Rabbit หรือว่าปีเถาะนั่นเองนะคะ ในไพ่พรหมญาณก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เทพธิดาพระจันทร์นะคะ or moon goddess นะคะ If you were born in this year, year of rabbit, you tend to be acute นะ เป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณ tender อ่อนโยนนะ chatty ช่างเจรจานะ แล้วก็ but your weakness is that you sensitive นะอาครูใส่วงเล็บในไว้ในที่คำว่า so นะ เพราะบางคนอาจจะไม่ได้ degree sensitive สูงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อาจจะกลางๆ but you uh, but you tend to be easily panicked นะก็คือตื่นตามลักษณะกระต่ายอะตื่นตูมง่ายนะคะ ก็จะ panic ง่ายนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาดูดวงกับเรานะคะ แล้วลูกค้าไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรดีนะเขามาถามเนาะสมมุติอ่ะอ่านตามนี้ก่อนเนาะสมมุติลูกค้ามาถึงบอกว่า what job should I do นะมามา consult เรา หรือถามเลย do you know what job I will be good at อย่างฉันเนี่ยทำอาชีพอะไรแล้วถึงปังอ่ะทีนี้ uh, your client pick the card this one นะได้อันนี้เราก็สามารถจะตอบตามไพ่ได้เลยว่า any jobs that involved with beauty งานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับของสวยๆ งามๆนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเช่นการขายเสื้อผ้าก็ได้นะคะ selling clothes, cosmetics such as uh, selling clothes, cosmetic ornaments เครื่องประดับ and dietary supplement ก็ยังได้นะคะ dietary supplement ก็จะเป็นพวกอาหารเสริม อย่างเช่นพวกคอลลาเจนทานแล้วผิวสวยอะไรเงี้ยนะคะ โอเคงั้นวันนี้ก็จบไพ่ปีนักษัตรปีเถาะนะคะ แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ See you next E P. Bye bye.